ป้าทุนดีนะคะ เป็นคนที่ชอบทำขนมอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมไทยขนมฝรั่งนะคะ เบเกอรี่ต่างๆนะคะ ป้าทุนดีเนี่ยทำทานเอง ใส่ช่องแข็งเอาไว้นะคะ ทำเหมือนฝรั่งแก่ๆนะคะ ทีนี้ป้าเห็นช่วงเนี้ยเป็นกระแสที่น้องๆหัดทำขนมปังกัน ป้าก็เลยจะขอประชาสัมพันธ์ค่ะว่าช่องป้าทุนดีเนี่ยเคยทำ
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบา
ขนมปังที่เป็นเบสิกเอาไว้นะคะ ถ้าใครทำขนมปังอันนี้ได้
แกก็เล่ากันไป
ก็ทำได้ทุกชนิดแหละค่ะ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
นอกจากนั้นก็มี คุกกี้นะคะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
คุกกี้นี่ทำง่ายๆ ป้าไม่ได้ลงคลิปไว้หรอกนะคะ
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
ก็เป็นของขวัญของฝากก็มีคุณค่าสำหรับผู้รับค่ะ
แกมักจะเพ้อ มาเล่ากันไป
เนี่ยขนมปังป้าก็ทำหลายไซส์หลายขนาดเลยอะนะคะสุดท้ายนี้
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดใจ
ก็ทำ Red Velvet ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะ
ให้แก สักหน่อยเป็นไร
ยังไม่ว่าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ